เมื่อพระพุทธองค์ตรัสถึงเทวดา พระองค์มิได้กล่าวเพียงเพื่อให้มนุษย์ศรัทธา แต่เพื่อให้เรารู้ว่าทุกชีวิตในจักรวาลนี้ ล้วนมีหน้าที่ของตนเอง กราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ขอเชิญเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าอินเทรนด์อีกครั้งค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หน้าที่ของเทวดารักษาตัวเรา เทวดาผู้รักษามนุษย์ หรือที่เรียกว่า อุปถากเทวดา เป็นเทวดาที่เกิดจากผลแห่งบุญร่วมกันกับเรา ท่านอาจเคยเป็นญาติ คนรัก หรือผู้ร่วมสร้างบุญในอดีตชาติ เมื่อเรายังอยู่ในโลกมนุษย์ ท่านก็มักตามมาดูแล ด้วยแรงแห่งเมตตาและกุศลที่ผูกพัน หลวงพ่อชา สุภัทโท เคยเล่าให้ศิษย์ฟังว่า เทวดาน่ะ เขาไม่มานั่งเฝ้าเราทุกลมหายใจหรอก แต่ถ้าใจเราตกอยู่ในอันตราย เขาจะกระซิบเตือน ถ้าเรากำลังจะหลงทาง เขาจะส่งสัญญาณบางอย่างให้รู้ตัว บางครั้งเราอาจรู้สึกเหมือนมีเสียงในใจบอกให้ช้าลง หรือหันไปทางอื่น หรือไม่ทำบางอย่าง หลายคนคิดว่าเป็นสัญชาตญาณ แต่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า นั่นอาจเป็นเสียงของเทวดาผู้คุ้มครอง ที่เตือนด้วยเมตตา ในพระไตรปิฎก สังยุตตนิกาย เทวตาสังยุตตะ กล่าวถึงเทวดาหลายองค์ที่มาช่วยเหลือภิกษุผู้มีศีล บางองค์คอยเตือนเมื่อจะลืมสติ บางองค์คอยป้องกันภัยจากสัตว์ร้าย บางองค์คอยส่งแรงใจให้ภาวนาไม่ท้อถอย หน้าที่ของเทวดาผู้รักษาตัวเราจึงมีอยู่สี่ประการใหญ่ๆ ดังนี้ หนึ่ง ปกป้องจากภัยอันตราย เทวดาผู้รักษามีหน้าที่ป้องกันไม่ให้เจ้าของบุญประสบเคราะห์ภัยโดยไม่ถึงเวลา เช่นอุบัติเหตุร้ายแรง หรือเหตุที่ไม่ควรเกิด หากบุญของเรายังมีอยู่ เทวดาจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา มีเรื่องหนึ่งจากหลวงพ่อชา ครั้งนั้นมีศิษย์คนหนึ่งขี่จักรยานกลับจากวัดยามค่ำ อยู่ดีๆลมพัดแรงมากจนต้องหยุดข้างทาง ไม่ถึงครู่มีต้นไม้ใหญ่หักลง ตรงทางที่เขาเพิ่งจะขี่ผ่านไป หลวงพ่อชาเพียงยิ้มแล้วพูดเบาๆว่า บุญโยมยังมี เทวดาเขาช่วยไว้ ดังนั้นหน้าที่ของเทวดาจึงไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงกรรม แต่ช่วยให้ผลกรรมบางอย่างบรรเทา หรือไม่เกิดก่อนเวลาอันสมควร สอง เตือนสติเมื่อใจหลงผิด เทวดาผู้รักษามิได้มีเพียงอำนาจปกป้องภัยภายนอก แต่ยังคอยกระซิบเตือนในยามที่เรากำลังทำผิด บางครั้งเรารู้สึกเหมือนมีสิ่งบางอย่างในใจ บอกว่าอย่าทำเลย มันไม่ดี หรือรู้สึกกระสับกระส่ายไม่สบายใจตอนจะพูดเท็จ นั่นแหละเสียงของเทวดาผู้รักเรา
หลวงพ่อชาเคยกล่าวว่า เวลาใจโยมคิดชั่ว เขารู้ เขาเห็น แต่เขาไม่ว่าอะไร เขาแค่เศร้า เขาอยากให้โยมกลับมาสว่างอีกครั้ง เทวดาผู้รักษาเราจะพยายามให้สติกลับมา เพราะหน้าที่สำคัญของท่าน คือช่วยรักษาศีลของเรา ไม่ให้ขาด ไม่ให้มัวหมอง เพราะศีลคือสายสัมพันธ์ระหว่างคนกับเทวดา หนุนบุญและส่งแรงใจในทางดี เทวดาผู้รักษายังมีหน้าที่อีกอย่างคือ ส่งแรงใจให้เจ้าของบุญกล้าทำความดีต่อไป เมื่อเราทำบุญ ภาวนา หรือแผ่เมตตา ท่านจะร่วมอนุโมทนา และส่งพลังเมตตาตอบกลับ ทำให้เรารู้สึกเย็นใจ อิ่มใจ ไม่ท้อถอยง่ายๆ หลวงพ่อชาเคยพูดกับศิษย์ว่า บางคนเดินจงกรมอยู่ดีๆ น้ำตาไหล เหมือนมีใครโอบไว้ นั่นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นแรงเมตตาจากเทวดาผู้เห็นบุญของโยม เพราะฉะนั้น หากเรารักษาศีล เจริญภาวนา และตั้งใจดี ท่านเหล่านั้นจะร่วมส่งกำลังใจให้เราอยู่เสมอ เป็นพยานแห่งกรรมและธรรม อีกหน้าที่หนึ่งที่สำคัญของเทวดา คือเป็นพยานแห่งธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อบุคคลทำกุศล หรืออกุศล เทวดาย่อมรู้เห็น เพราะจิตของเทวดาละเอียด เขามองเห็นความเปลี่ยนแปลงในใจคนได้ เทวดาจึงเป็นเหมือนกระจกสะท้อนกรรมของเรา ท่านเห็นทั้งบุญและบาป เมื่อเราทำดี เขายินดี เมื่อเราทำชั่ว เขาหม่นหมอง เพราะเหตุนี้เอง พระพุทธองค์จึงสอนให้เราระลึกถึงเทวดาอยู่เสมอ เพื่อให้ใจเราสะอาด ไม่กล้าทำชั่ว แม้ในที่ลับตาคน เพราะรู้ว่ามีเทวดาเห็นอยู่เสมอ หลวงพ่อชาเคยเล่าเรื่องจริงของพระอาจารย์รูปหนึ่งในวัดหนองป่าพง ท่านภาวนาอยู่ในป่าเขา คืนหนึ่งฝนตกหนัก ลมแรง แต่พอท่านเริ่มนั่งสมาธิ จู่ๆก็ได้กลิ่นหอมประหลาด หอมเหมือนดอกไม้ไม่ใช่ของโลกนี้ เมื่อออกจากสมาธิ ท่านรู้ด้วยญาณว่า เทวดามาเยี่ยมเพื่ออนุโมทนาในความเพียรของท่าน ท่านเล่าต่อว่า เทวดาไม่ได้มาให้โชค แต่ให้แรงใจ ให้ความสว่างในใจ เพื่อให้เรารู้ว่า ความเพียรนนั้นไม่สูญเปล่า เพราะฉะนั้น หน้าที่ของเทวดาคือการคุ้มครองในทางธรรม ไม่ใช่ทางโลก ท่านคอยช่วยให้เราพ้นจากภัยแห่งจิต เช่น ความท้อแท้ ความกลัว ความหลง มากกว่าภัยทางกาย คำปฏิบัติเพื่อให้เทวดารักษาอย่างใกล้ชิด เทวดาไม่เลือกคน แต่เลือกใจ ถ้าใจเราสว่าง เขาจะอยู่ใกล้ ถ้าใจเรามืด เขาจะค่อยๆห่างไป ถ้าอยากให้เทวดาคุ้มครองอย่างแท้จริง ให้เริ่มจากห้าข้อนี้ หนึ่ง รักษาศีลห้าให้มั่นคง ศีลคือเกราะของเทวดา ผู้มีศีลย่อมมีรัศมีปกป้องตนเอง สอง ทำบุญด้วยจิตบริสุทธิ์ เทวดาไม่สนจำนวน แต่สนใจเจตนา สาม แผ่เมตตาให้เทวดาและสรรพสัตว์ทุกวัน การแผ่เมตตาคือการเชื่อมใจ สี่ ภาวนาให้ใจสงบอย่างน้อยวันละห้านาที ใจสงบคือที่อยู่ของเทวดา ห้า กล่าวคำอนุโมทนาเทวดาก่อนนอน ด้วยคำว่า ขออานุภาพแห่งบุญนี้ จงถึงแก่เทวดาผู้รักษาข้าพเจ้า ขอท่านจงอนุโมทนา และรักษาข้าพเจ้า ให้มีสติและธรรมเป็นเกราะคุ้มภัย เมื่อใจเรามีศีล มีธรรม มีเมตตา เทวดาก็จะอยู่ใกล้ เพราะท่านไม่ได้รักษาด้วยอำนาจ แต่รักษาด้วยความรัก ความเมตตา และบุญที่สอดคล้องกัน เทวดาไม่ได้อยู่เหนือเรา ท่านเป็นเพื่อนร่วมทางแห่งบุญ อยู่เพื่อหนุนให้เราพัฒนาใจให้สูงขึ้น เมื่อเราฝึกสติ ฝึกเมตตา ใจเราจะผ่องใส และกลายเป็นเทวดาเสียเอง เพราะที่สุดแล้ว ผู้ที่รักษาเราได้ดีที่สุด มิใช่เทวดา แต่คือใจที่บริสุทธิ์ของเราเอง จงรักษาใจให้ผ่องใส แล้วเทวดาจะรักษาเราเอง
พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ชัดเจนในพระไตรปิฎก โดยมิใช่เพียงให้เชื่อ แต่ให้พิสูจน์ด้วยใจที่ฝึกแล้ว ความรู้สึกแห่งการมีอยู่ของเทวดา พระพุทธองค์ตรัสว่า โลกนี้มีสิ่งที่เห็นได้ด้วยตา และสิ่งที่เห็นได้ด้วยปัญญา เทวดา คือสิ่งที่เห็นได้ด้วยปัญญา เพราะท่านอยู่ในมิติที่ละเอียดกว่าโลกวัตถุ เมื่อใจของมนุษย์สงบลง ความหยาบของกิเลสจางหาย ใจจะเปิดกว้าง เห็นสิ่งที่ละเอียดกว่าเดิม บางครั้ง เรารู้สึกอบอุ่นใจเมื่อภาวนา หรือได้กลิ่นหอมประหลาดโดยไม่มีที่มา หรือมีลมเย็นพัดแผ่วในที่ปิด สิ่งเหล่านี้ ครูบาอาจารย์บอกว่า คืออาการแห่งเทวดา การสื่อสารกับเทวดาในทางธรรม ในสมัยพุทธกาล เทวดาหลายองค์ ได้มาสนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้า ปรากฏใน เทวตาสังยุตตสูตร เทวดาเหล่านั้นจะมาในยามราตรีที่เงียบสงัด แสงรัศมีของท่าน สว่างไปทั่วป่า ท่านจะทูลถามปัญหาธรรมเช่น อะไรเป็นเหตุให้คนเศร้า หรือ หนทางสู่ความสุขแท้เป็นอย่างไร พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบด้วยเมตตา ไม่ทรงถือว่าเทวดาเป็นสิ่งสูงส่งเกินมนุษย์ แต่ทรงเห็นว่า ทุกชีวิต ล้วนแสวงหาธรรมด้วยกันทั้งสิ้น การสื่อสารระหว่างเทวดากับมนุษย์ ไม่ได้เกิดจากถ้อยคำ แต่เกิดจากจิตที่ละเอียดสอดคล้องกัน จิตที่หยาบ ฟุ้งซ่าน เต็มไปด้วยความโกรธ โลภ หลง ย่อมไม่อาจรับรู้ถึงคลื่นพลังแห่งเทวดา แต่ใจที่สงบ เมตตา อ่อนโยน ย่อมเปิดรับได้เอง ดังนั้น หากมนุษย์ต้องการสื่อสารกับเทวดา ไม่ต้องใช้เวทมนต์หรือคาถา เพียงตั้งจิตด้วยเมตตา รักษาศีลและแผ่บุญด้วยใจจริง เทวดาจะรู้ทันที เพราะจิตเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันโดยไม่ต้องเดินทาง เช่นเดียวกัน เมื่อเราภาวนาแผ่เมตตา เทวดาที่อยู่ใกล้จะอนุโมทนา และบางครั้งส่งแรงใจกลับมาหาเรา สัญญาณแห่งการอยู่ใกล้ของเทวดา สัญญาณของการมีเทวดาอยู่ใกล้ ไม่ใช่เสียงหรือภาพ แต่คือความสงบเย็นในใจ เหมือนมีใครคอยปลอบโดยไม่ต้องพูด เหมือนมีพลังบางอย่างทำให้เรามั่นใจในความดี บางคนเห็นแสง บางคนได้กลิ่นหอม บางคนฝันถึงท่าน แต่ทั้งหมดนี้ไม่สำคัญเท่ากับใจที่รู้สึกเย็นและเมตตาเพิ่มขึ้น เพราะเมื่อใจเราใกล้เทวดา ใจเราจะอ่อนโยน ไม่โกรธง่าย พูดดี ทำดีโดยไม่ต้องฝืน หลวงพ่อชาเคยเปรียบไว้ว่า เทวดาอยู่ใกล้เหมือนเงา เงาจะตามได้ก็ต้องมีแสง ถ้าใจมืด ไม่มีศีล เงาก็หายไป พระพุทธองค์ทรงไม่ห้ามการระลึกถึงเทวดา แต่สอนให้สื่อสารอย่างมีสติ ด้วยเมตตา ไม่ใช่ด้วยการบนบาน วิธีสื่อสารกับเทวดาอย่างถูกต้อง การสื่อสารกับเทวดาในทางธรรมมีเพียงสามขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เริ่มจากความเคารพในพระรัตนตรัย ตั้งจิตน้อมไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ให้ใจสงบเป็นพื้นฐานก่อน สอง แผ่เมตตาแก่เทวดาทั้งหลาย กล่าวในใจว่า ขอเทวดาทั้งหลายผู้มีบุญมาก จงมาอนุโมทนาในบุญนี้ ขอจงอยู่ใกล้ผู้มีศีล มีธรรม สาม อุทิศบุญด้วยความจริงใจ ไม่หวังผลตอบแทน ไม่ขอหวย ไม่ขอรวย แต่ขอให้เทวดาหนุนให้เราทำดี รักษาศีล มีสติในธรรม พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดแผ่เมตตาโดยไม่หวังผล เทวดาย่อมปกป้องเขาทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะการสื่อสารที่แท้จริง ไม่ใช่การพูด แต่คือการส่งใจ และใจที่มีเมตตาเท่านั้น ที่เทวดาจะได้ยิน เรื่องเล่าจากหลวงพ่อชา หลวงพ่อชาเคยเล่าถึงพระลูกศิษย์รูปหนึ่งว่า ครั้งหนึ่ง ท่านออกธุดงค์อยู่ในป่าลึกดงพญาไฟ กลางคืนมีเสียงสัตว์ป่า เสียงลมพัดอื้ออึง แต่พระรูปนั้นกลับไม่กลัว เพราะก่อนนอนจะภาวนาและแผ่เมตตาให้เทวดาในที่นั้น คืนนั้นเอง พระรูปนั้นฝันเห็นชาชราในชุดขาว มายืนยิ้มอยู่ข้างศาลาพูดว่า อย่ากลัวเลย ข้าเฝ้าอยู่ตรงนี้มานานแล้ว เมื่อเช้าตื่นขึ้น พระรูปนั้นรู้ว่า ท่านได้รับการคุ้มครองจากเทวดาผู้รักษาป่า
หลวงพ่อชากล่าวว่า เทวดาไม่ได้มาทำให้เราสบาย แต่ท่านมาทำให้เรามีศรัทธา ให้เรารู้ว่าความดีไม่สูญเปล่า เทวดามีอยู่จริง แต่จะปรากฏในใจของผู้ที่ฝึกจิตให้ละเอียดเท่านั้น การสื่อสารกับท่านเพียงแค่ส่งใจที่บริสุทธิ์ เต็มด้วยเมตตา ท่านก็จะรู้เอง ในความเป็นจริง เทวดาไม่ได้อยู่บนฟ้า ท่านอยู่ในทุกที่ที่มีความดี อยู่ในใจของผู้มีเมตตา อยู่ในแสงแห่งศีลธรรมของทุกชีวิต เพราะฉะนั้น ถ้าอยากสื่อสารกับเทวดา จงทำใจให้สงบ พูดดี ทำดี คิดดี แล้วคุณจะได้ยินเสียงของท่าน